บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเข้าเมืองหยวนอัน เจ้าว่าครั้งนี้พวกเราจะผ่านได้หรือไม่ติงหวันเลิกม่านรถขึ้น แล้วถามครั้งนี้ผู้ที่เข้าเมืองมาส่งงานปัก มีเพียงนางกับซูหยวนอัน แม้นางจะมั่นใจในตัวเอง และคนในร้านจินซิ่ว แต่นางก็ยังคงกังวลอยู่ดี เพราะอย่างรายงานปักนี้ทำเสร็จตอนสิบห้าวันสุดท้าย ที่ให้ทุกคนผลัดกันทำทั้งคืน มีจุดต่างๆมากมาย ที่นึกไม่ถึงและไม่ทันได้แก้ไข ดังนั้นนางจึงค่อนข้างกังวลว่า ความเหนื่อยยากและความพยายามสิบห้าวันนี้ ของทุกคนจะเสียเปล่า พวกเราทำอย่างเต็มที่แล้ว ปีนี้ไม่ผ่านก็ยังมีอีกสามปีข้างหน้ามิใช่หรือ อย่างไรเสีย ซูหยวนอันก็ไม่ได้รู้สึกว่างานปักของพวกเขาจะไม่ผ่าน ก็จริงข้าคิดมากไปอีกแล้วติงหวันยิ้มเหมือนรู้สึกว่า คุยกันเช่นนี้ไม่สะดวก จึงมาที่ข้างนอก นั่งลงข้างๆซูหยวนอัน หยวนอัน เจ้าว่าเมืองใหญ่ กับเมืองเล็ก มีอะไรแตกต่างกันบ้างเจ้าของร่างเดิมไม่เคยออกจากบ้านติงหวันก็ไม่เคย มาที่เมืองใหญ่ นางรู้สึกอยากรู้ยิ่งนัก นี่ถือเป็นครั้งแรก ของทั้งสองชาติ ที่ได้เห็นเมืองใหญ่ สมัยโบราณเมืองใหญ่ที่คึกคักกว่าเมืองเล็กซูหยวนอันเร่งรถมาฟังคำพูดของติงหวันแล้ว เกิดความรู้สึกเศร้าใจ อย่างบอกไม่ถูกอดไม่ได้ที่จะนึกถึงนาง ที่เคยนอนอยู่บนเตียงยามนั้น เขาคิดจริงๆว่านางจะจากไป ในชั่วพริบตา ต่อไปอย่างไรอย่างนั้นเขาไม่ปล่อยให้ติงหวัน สังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของตนก้มหน้าหลบตาลงพูดว่า จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้แตกต่างอะไร แค่เมืองใหญ่จะใหญ่กว่าเมืองเล็กคนก็มากกว่า อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง นี่เป็นความรู้สึกจริงๆของซูหยวนอัน ตอนที่เขาทำงานอยู่ในเมืองเล็กก็เคยตามคนอื่น มาที่เมืองใหญ่อยู่บ้าง ตอนนั้นยังเด็กครั้งแรกเข้าเมืองก็รู้สึกว่าเมืองใหญ่นี้ช่างใหญ่นัก อย่างอื่นก็ไม่แตกต่างอะไรคำตอบนี้จริงใจมาก แต่พอมาคิดดูอีกที ก็จริงดังว่าไม่ได้แตกต่างอะไรเลย ทั้งสองคนคุยกันไปตลอดทางเช่นนี้ค่อยๆเดินทาง มาจนถึงเมืองใหญ่เวลาก็ล่วงเข้าพลบค่ำ เมืองชิงหรืออาหวันเจ้าเข้าไปนั่งก่อน ที่หน้าประตูเมืองจู่ๆซูหยวนอัน ก็กล่าวกับติงหวัน ติงหวันชะงักไปเล็กน้อย คิดว่ามีกฎระเบียบอะไรพอตอบอ้อ แล้วนางก็กลับเข้าไปนั่ง ซูหยวนอันเห็นนาง นั่งเรียบร้อยดีแล้วจึงขับรถมาเข้าไปในเมืองท้องฟ้าค่อยๆมืดลง ร้านค้าข้างทางหลายร้านเริ่มเก็บร้านกลับบ้าน มีเพียงร้านค้า ที่เปิดตอนกลางคืนไม่กี่ร้าน ที่เริ่มล้างกระทะล้างชาม เตรียมรับความวุ่นวาย ในตอนกลางคืนฮู้รถม้าจอดอยู่หน้าร้านไฉอวินคนงานที่มองซ้ายมองขวา ตรงประตูอยู่นานพอเห็นซูหยวนอันมาถึงก็วิ่งมาด้วยความดีใจ พูดว่าเท่าแก่ซูท่านมาถึงเสียทีคุณหนูกับคุณชายรอท่านอยู่นานแล้วอือซูหยวนอันพยักหน้า กระโดดลงจากรถม้า แล้วตะโกนบอกติงหวันที่อยู่ในรถว่าอาหวัน ถึงแล้ว มือขาวเนียนดุจหยกข้างหนึ่งยื่นออกมาเลิกม่านรถขึ้น ติงหวันก้มตัวเดินออกมา จับมือของซูหยวนอันไว้ แล้วกระโดดลงจากรถมาคนงานผู้นั้นกลับจ้อง ติงหวัน จนใจลอย ซูหยวนอันเห็นท่าเช่นนั้นพลันถลึงใส่คนงานผู้นั้นด้วยท่าทางไม่พอใจ ฝ่ายคนงานผู้นั้นก็รู้ว่าตนเสียมารยาทแล้ว จึงขอโทษด้วยความละอาย แล้วนำทั้งสองคนเข้าไป เมื่อติงหวันเดินเข้าไปเหล่าคนงาน ต่างก็จ้องมองนางเช่นกัน ติงหวันไม่ได้รู้สึกอะไร มีแต่ซูหยวนอันที่หน้าบูดบึ้งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนติงหวันไม่นับว่างามเลิศกระนั้นก็พอใช้ได้ทว่าหลังจากนั้นมา อาการป่วยของนาง ค่อยๆดีขึ้นซูหยวนอัน ก็สังเกตได้ว่าติงหวันงดงามขึ้นเรื่อยๆยิ่งในระยะนี้ด้วยแล้วเขามักจะมีความรู้สึกว่าติงหวันมีบางอย่างที่แตกต่าง แต่ก็พูดไม่ถูกว่าคือสิ่งใด ติงหวันที่เดิมทีก็งามอยู่แล้วบวกกับบุคลิกเฉพาะตัว ของนางจะทำให้คนอื่นอยากมองต่อก็ไม่มีอะไรน่าแปลก แต่ซูหยวนอันก็รู้สึกไม่พอใจไม่พอใจเอามากๆภรรยาของเขาไฉนจะต้องปล่อย ให้คนอื่นมาจ้องมองด้วย ความคิดในใจซูหยวนอัน ติงหวันเองก็มองออก เพียงแต่นาง ไม่ได้พูดอะไรกลับรู้สึกดีใจด้วยซ้ำซูหยวนอันหึงนางแล้ว นี่เท่ากับกำลังบอกว่าเขาใส่ใจนาง มิใช่หรือบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเข้าเมืองหลวงวันต่อมา ซูหยวนอันก็ขับรถม้าพาเจ้าอวินเอ๋อ และติงหวันไปส่งงานปัก ที่ศาลาว่าการเมืองใหญ่ แต่เช้าตรู่ครั้นมือปราบที่ต้อนรับอยู่ เห็นติงหวันและซูหยวนอันเข้าก็มีท่าทีเอาอกเอาใจ มองดูก็รู้ว่า มีคนกำชับกำชาไว้เป็นพิเศษมิหนำซ้ำตอนที่พวกเขาจากไปนั้นผู้ว่าเมืองยังมาส่งด้วยตัวเองอีกด้วยทำเอาทั้งสามคนงงไปหมด เหมือนกับเข้าไปในศาลาว่าการเมืองปลอม อย่างไรอย่างนั้นสามวันผ่านไป ผลของศาลาว่าการเมือง ก็ประกาศออกมา เป็นไปตามคาด ร้านจินซิ่วเข้ารอบและทั่วทั้งเขตเมืองชิงก็มีเพียงร้านปักเย็บสองร้าน ที่เข้ารอบซึ่งอีกร้านหนึ่งนั้นก็คือร้านไฉอวิน งานปักของร้านไฉอวินติงหวันไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่า ความสามารถของร้านไฉอวินมิได้ย่ำแย่แต่แรก อีกอย่างการคัดเลือก ที่เมืองใหญ่ในครั้งนี้ ยังส่งคนในวังหลวงมาด้วย งานที่สามารถเข้าตาคนในวังหลวงได้แม้จะไม่ถึงกับดีที่สุด แต่ย่อมต้องเป็นของชั้นเยี่ยมแน่นอนกลับเป็นเจ้าอวินเอ๋อพอได้ข่าวนางก็อึ้งไปทันที ติงหวันเรียกนางอยู่นาน กว่านางจะตั้งสติกลับมาได้พี่หวันพวกเราผ่านแล้วหรือ เห็นเจ้าอวินเอ๋ออึ้ง ติงหวันก็อดหัวเราะไม่ได้ใช่พวกเราผ่านแล้ว ตอนนี้ก็เหลือรอข่าวจากวังหลวงแล้ว งานปักที่ผ่านเข้ารอบระดับเมืองใหญ่จะส่งเข้าเมืองหลวงโดยเร็วที่สุด แล้วให้กรมพิธีการ เก็บเอาไว้ชั่วคราวไม่เช่นนั้นพวกเราเข้าวังหลวงเถอะเจ้าอวินเอ๋อไม่เคยไปเมืองหลวง กลับเป็นบิดานางที่เคยไป ยามนี้เขาก็อยู่เมืองหลวงเช่นกันไปเมืองหลวงหรือ ติงหวันยังตอบสนอง ไม่ทันในตอนแรกจากนั้นก็พูดว่าก็ดีพวกเราจะไปเมืองหลวงไม่ได้พบพวกผู้ดูแลหลิวเสียนานคิดถึงพวกเขาอยู่เหมือนกัน อื้มคนของร้านจินซิ่วพอรู้ข่าวนี้ก็ตื่นเต้นดีใจ เพียงแต่เมื่อได้ยินว่า ติงหวันและซูหยวนอัน จะเข้าเมืองหลวงก็เป็นกังวลขึ้นมาแล้วเสี่ยวหวันรอให้ผลออกมาก่อนพวก เจ้าค่อยไปเป็นอย่างไรติงอวีไม่วางใจเลยจริงๆแม้ตอนนี้ติงหวันจะเปลี่ยนไป จากเมื่อก่อนอยู่มาก แต่อย่างไรก็ยังมิได้เดินทางไกล ครั้งที่แล้วตอนติงหวันไปเมืองใหญ่นางก็กังวลอยู่ ยิ่งกว่านั้นคราวนี้ยังเป็นเมืองหลวงอีก ชุนเอ๋อก็กังวลได้ยินว่าหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ที่ใต้เท้าฮ่องเต้ก็จะถูกตัดหัว หากติงหวันเกิด เรื่องอะไรขึ้น ร้านจินซิ่วจะทำอย่างไรพวกเขาจะทำอย่างไรชุนเอ๋อ จึงพูดขึ้นมาว่า ติงหวันไม่เช่นนั้นให้พวกผู้ดูแลหลิวมารับพวกเจ้าเธอแบบนี้ปลอดภัยกว่า พวกเราก็วางใจ ข้าก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนางฮวาพูดขึ้นมา ตอนนั้นที่พวกเราหนีสงครามก็เคยไปที่เมืองหลวงพวกข้าราชการที่นั่นร้ายมากคนที่อยู่กับพวกเราหลายคนเคยถูกพวกเขาตีมาด้วยใช่ใช่ข้าก็เคยถูกตีเหมือนกัน นางอิงพูดไป ก็ม้วนแขนเสื้อขึ้นชี้แผลที่อยู่บนแขนแล้วพูดว่าเจ้าดูสิ นี่ก็คือรอยที่พวกเขาตีนี่เป็นความทรงจำอันมืดมนที่สุด ของพวกนางฮวาสี่พี่น้อง แต่ครั้งนี้พอได้ยินว่า พวกติงหวันจะไปเมืองหลวงก็มีได้สนใจมากมายเพียงนั้นแล้ว เห็นท่าทางของทุกคนติงหวันไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดีแม้รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงนางและหยวนอัน แต่เมืองหลวงหาได้น่ากลัว อย่างที่พวกนางคิดทุกคนวางใจได้ มีหยวนอันอยู่พวกเราไม่เป็นอะไรหรอกติงหวันยิ้มพูด อีกอย่างเมื่อสองวันก่อนพวกเราก็เขียนจดหมายไปให้ผู้ดูแลหลิว เรื่องที่พวกเราจะเข้าวังหลวงแล้ว เขาจะส่งคนมารับ ที่ประตูเมือง ดังนั้นทุกคนวางใจเถอะ แต่ว่าติงอวียังอยากจะพูดอะไรอีก ก็ถูกซุนอี ตัดบทไปเอาละเสี่ยววันรู้ว่าทำอะไรอยู่เจ้าก็วางใจเถอะ อีกอย่างก็บอกแล้วไม่ใช่หรือ ผู้ดูแลหลิวจะมารับพวกเขาสบายใจได้ไม่ง่ายเลยกว่ากล่อมติงอวีได้พวกติงหวันจึงตัดสินใจว่า พรุ่งนี้จะเรอิมเดินทาง เพื่อจะได้ไม่ต้อง มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก ดังนั้นวันรุ่งขึ้น ตอนที่ติงอวีตื่นนอนพวกติงหวันก็เดินทางออกจากเมืองชิงเหอ ได้ราวหนึ่งชั่วยามแล้วพี่หวันพวกเราไปทั้งแบบนี้ จะไม่ดีหรือเปล่าไม่หรอกติงหวันยิ้มพูด หากรอให้พี่รองข้าตื่นไม่แน่พวกเราก็อาจจะไปไม่ได้เสียแล้วพี่รองของนางก็แค่เป็นห่วงมากเกินไป ที่จริงจะว่าไปแล้วก็มิได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร ใช่แล้ว อวินเอ๋อพี่ชายเจ้าไม่ใช่ว่าจะไปที่เมืองหลวงด้วยหรอกหรือทำไมถึงไม่มากับพวกเราเล่า เขาบอกว่ายังมีธุระอีกเล็กน้อย ให้พวกเราไปก่อนข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าอวินเอ๋อยามนี้ ยิ่งไม่เข้าใจพี่ชายตัวเองแล้วดูเหมือนว่าหลังจากที่ท่านพ่อถูกจับ เขาก็เปลี่ยนไปมากแต่ว่าบางทีเปลี่ยนแล้วก็ดีเหมือนกันบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเมืองหลวงพี่หวันเมืองหลวงคึกคักดีจริงเลย เจ้าอวินเอ๋อเลิกมุมหนึ่งของผ้าม่านขึ้นมา มองดูถนนที่คึกคักนั่นเสียงเรียกลูกค้า ของพ่อค้าแม่ค้าแผงลอยดังขึ้นสลับไปมา เสียงต่อราคาก็มีไม่น้อย ขณะที่ผ่านร้านน้ำชาอยู่นั้น ยังได้ยินเสียงของ เสี่ยวเอ้อในร้านถึงขั้นมีเหล่านางโลม ที่เรอิมดึงลูกค้าตั้งแต่หัววันการแต่งตัวเช่นนั้น ทำเอาเจ้าอวินเอ๋ออดไม่ได้ที่จะกุมเสื้อไว้แน่นอืมติงหวันก็ผินหน้าหันไปมองได้ยินพี่หญิงหลิวบอกว่าตลาดกลางคืน ของเมืองหลวงสวยกว่านี้อีกรอให้พวกเราเข้าที่พักเสร็จ จะออกมาเดินดูก็ย่อมได้ ถ้าเช่นนั้นตอนนี้พวกเราไปหาโรงเตี๊ยมพักผ่อนก่อน มีเรื่องอะไรไว้ค่อยคุยหลังจากนั้น ก็ดีเหมือนกันตามความคิดของติงหวัน ตอนแรกนางอยากจะไปหา ผู้ดูแลหลิวตอนนี้ แต่พอคิดไป ก็ล้มเลิกพักผ่อนเสียหน่อย ให้คนไปส่งข่าวแล้วค่อยไปจะดีกว่า ทั้งสามคนเดินไปดูไป อุตส่าห์เลือกโรงเตี๊ยมที่ถูกใจได้ แต่กลับถูกแจ้งว่าห้องพักเต็มแล้วครั้นหาต่ออีกหลายแห่งก็เป็นเช่นเดียวกันทำเอาติงหวันกลัดกลุ้มใจ นางจึงถามลุงข้างทาง ทั้งสามคนถึงได้เข้าใจ เพราะการแข่งขันชิงตำแหน่งร้านปักเย็บหลวง ร้านปักยอบที่เข้ารอบก็เข้าเมืองหลวงมาก่อน ส่วนที่ไม่ได้เข้ารอบ ก็ถือเสียว่ามาดูเอาสนุกทำให้โรงเตี๊ยมหลายแห่ง ในเมืองหลวงเต็มตั้งแต่เมื่อวันสองวันก่อนพวกเขาที่เพิ่งมาถึงตอนนี้ย่อมหาที่พักไม่ได้อยู่แล้วพวกติงหวันทั้งสามคนรู้สึกลำบากใจขึ้นมา พูดจากใจจริง พวกเขาไม่อยากไปรบกวนผู้ดูแลหลิวแต่ตอนนี้พวกเขาหาที่พักไม่ได้เช่นนี้แล้ว จึงออกจะลำบากใจอยู่บ้างท่านลุงคนนั้น มองท่าทีลำบากใจของทุกคนออก จึงครุ่นคิดเล็กน้อยก่อน จะพูดว่าไม่เช่นนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันพวกเจ้าไปพักที่บ้านข้าไม่เก็บค่าห้องพวกเจ้า แบบนั้นจะเป็นการรบกวนท่านมากเกินไปซูหยวนอันเพิ่งพูดได้ประโยคเดียวก็ถูกท่านลุงคนนั้นยิ้ม ตัดบทโทษรบกวนที่ไหนกัน เรือนข้าก็ว่างอยู่เปล่าๆให้พวกเจ้าพักสักหน่อยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ติงหวันและซูหยวนอันสบตากันแล้ว หันไปมองเจ้าอวินเอ๋อ เมื่อเห็นเจ้าอวินเอ๋อ ไม่มีความคิดเห็นอะไร จึงพูดว่าเช่นนั้นก็ขอรบกวนท่านลุงแล้วเกรงใจแล้วแล้ว ลุงผู้นี้เป็นคนง่ายๆสบายๆจึงพาพวกติงหวันไปที่บ้านตัวเองทันทีนี้พวกเจ้าเพิ่งมา ที่เมืองหลวงครั้งแรกกระมัง ท่านลุง ถามซูหยวนอันที่จูงรถม้าอยู่ใช่แล้วซูหยวนอันเห็นลุงคนนี้ไม่เหมือนคนคิดไม่ซื่อ แต่อย่างใด จึงเล่าจุดประสงค์ ที่มาเมืองหลวงในครั้งนี้ ให้ฟังเพียงแต่ไม่ได้เล่าจนหมดเท่านั้นเอง ไม่ขอปิดบังท่านลุงครั้งนี้พวกเราก็มา เข้าร่วมการแข่งขัน ร้านปักเย็บหลวงเช่นกัน เพียงแต่มิรู้ว่าจะถูกเลือกหรือไม่ คาดว่าคงยากท่านลุงลูบเคราตัวเอง แล้วพูดว่าสองวันก่อนได้ยินลูกชายข้าบอกว่า จำนวนร้านปักเย็บหลวงเป็นอันกำหนดแล้วพวกเจ้าก็ถือเสียว่า มาดูเอาสนุกไม่ต้องจริงจังมากนักหรอกท่านลุงผู้นี้นับว่าให้พวกเขา ได้เตรียมใจไว้ก่อน เพื่อไม่ให้พวกเขา หวังมากเกินไป จนสุดท้ายต้องผิดหวัง ขอบคุณท่านลุง ที่เตือนติงหวันยิ้มขอบคุณ แล้วถามอีกว่าใช่แล้วพวกเรา ยังไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนาม ของท่านลุงเลยเหอเหอ ชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันเล่าพวกเจ้าเรียกข้าว่า ลุงเหลียงก็พอแล้ว ลุงเหลียงยิ้มพูดด้วยเพราะเห็นทั้งสามคนแล้วถูกชะตาจึงได้บอก หากเป็นคนอื่น เขาก็คงไม่บอกเรื่องพวกนี้แน่ ได้ เช่นนั้นพวกเราจะเรียกท่านว่าลุงเหลียงแล้วกัน คนทั้งหมดคุยไปพลางเดินไปพลางไม่นานก็มาถึงที่บ้านลุงเหลียงครั้นผลักประตูออก เป็นเรือนสี่ประสานลานบ้านถูกปัดกวาด อย่างเรียบร้อยดูแล้วสบายใจ ที่นี่เลย แต่ข้าอาศัยอยู่ข้างๆเรือนนี้ปกติเอาไว้ให้คนนอกพักผ่อนของก็มีครบหากขาดเหลืออะไรก็บอกข้า ได้เลยไม่ต้องเกรงใจพูดจบ ลุงเหลียงก็ครวญเพลง ที่ไม่เป็นทำนอง เดินเข้าเรือนข้างๆไป ทิ้งทั้งสามคนซึ่งยิ้มอย่างจนปัญญาลุงเหลียงช่างเป็นคนจิตใจดีโดยแท้ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จวนอัครมหาเสนาบดีหลังลุงเหลียงเดินไปพวกติงหวันก็เริ่มลงมือ เก็บกวาดเรือนอันที่จริงก็ไม่ได้มีอะไร ต้องเก็บกวาด เพียงแค่เอาเสื้อผ้า ของตัวเองวางไว้ในห้อง แล้วจัดเก็บให้เป็น ระเบียบอีกเล็กน้อยเท่านั้นหยวนอัน พวกเราจะไปหาพี่ใหญ่หลิววันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ ติงหวันเก็บเสื้อผ้าเข้าตู้แล้วถามขึ้นพรุ่งนี้เธอซูหยวนอันตรวจสอบ ของฝากที่จะให้ผู้ดูแลหลิว อีกรอบแล้วมัดไปพลาง พูดไปพลางว่าวันนี้ก็ดึกแล้วพวกพี่ใหญ่หลิวก็มีงานของตัวเองต้องทำ พรุ่งนี้ไปตอนเช้าค่อยไปจะได้นั่งคุยด้วยนานอีกนิดอืม ก็จริงเช่นนั้นข้าจะไปหาลุงเหลียง ดูว่ามีอะไรกินหรือไม่พวกเราจะได้เติมท้องบ้าง หลังจากเก็บผ้าตัวสุดท้ายในมือเข้าตู้ติงหวันก็ออก จากบ้านไปหาลุงเหลียง ที่อยู่บ้านข้างๆของกินหรือ ลุงเหลียงวางกล้องยาสูบลง แล้วเดินเข้าไปในห้องครัวข้าหาก่อนนะของกินเออยู่ไหนนะ ลุงเหลียงเดินวนอยู่นาน ก็ยังหาของกินไม่ได้ ติงหวันเห็นท่าเช่นนั้นก็คิดจะปล่อยวางแล้วใครจะรู้ว่านางเพิ่งคิด จะบอกว่าช่างเถอะ ลุงเหลียงก็ร้องขึ้นมาว่า หาเจอแล้ว ลุงเหลียงหิ้วกระสอบ ที่มีของบรรจุอยู่ครึ่งหนึ่งออกมานี่เป็นข้าวสารที่ลูกชายเอามาให้ข้า เมื่อไม่กี่วันก่อน ที่หลังบ้าน มีผักกาดขาวปลูกไว้อยู่เล็กน้อยเจ้าไปเก็บกินได้ บนเตามีเครื่องปรุงอยู่ครบพวกเจ้าก็ต้มข้าวต้มกินไปพลางๆก่อนแล้วกัน มีของกินก็ไม่เลวแล้ว ติงหวันจะรังเกียจได้อย่างไร เพียงแต่ข้าวสารมากมายขนาดนี้จะกินหมดได้อย่างไร นางจึงตักไปเพียงชามเดียวหลังจากขอบคุณลุงเหลียงก็กลับไปที่เรือนเล็กต่อนางวางข้าวสาร ไว้บนเตาแล้วเดินไป ที่หลังบ้าน ที่แท้ก็มีผักกาดขาวอยู่หลายต้นจริงๆ จึงเด็ดมาสองต้น จากนั้นก็ม้วนแขนเสื้อขึ้น ขัดถูทำความสะอาดรอบใหญ่จนเตาไฟ ที่ไม่ได้ใช้งานมานานสะอาดแล้วถึงเริ่มติดเตาทำอาหาร นางผัดผักกาดขาว อย่างง่ายๆต้มข้าวต้ม แล้วเรียกซูหยวนอัน และเจ้าอวินเอ๋อเตรียมกินข้าว ผักกาดขาวบวกกับข้าวต้มแม้จะดูยากจนกระนั้นความหอมก็มิได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย ติ้งหวันกังวลว่าเจ้าอวินเอ๋อจะกินไม่ถูกปาก จึงพูดว่าอาจจะง่ายๆไปหน่อยกินไปพลางๆก่อนแล้วกันพรุ่งนี้พวกเราค่อยไปซื้อที่ตลาดไม่เป็นไรข้าไม่เลือกกินอยู่แล้วเจ้าอวินเอ๋อ รู้ว่าติงหวันเป็นห่วงนาง แต่นางก็ไม่เลือกกินจริงๆขอแค่กินได้ก็พอแล้วเจ้าอวินเอ๋อหยิบชามขึ้นมา เพิ่งกินไปคำแรกดวงตาก็เปล่งประกายขึ้นมา พี่หวันข้าวต้มนี้อร่อยจริงๆอร่อยกว่าพ่อครัว ที่บ้านข้าเมื่อก่อนอีกฝีมือของติงหวันนั้นเป็นที่กล่าวขวัญ ของคนในร้านจินซิ่วจะไม่ดีได้อย่างไร เช่นนั้นก็กินเยอะๆอื้อหลังกินอาหารค่ำเสร็จซูหยวนอันก็ให้คนไปส่งข่าวให้ผู้ดูแลหลิว ส่วนติงหวันและเจ้าอวินเอ๋อคุยกันอีกเล็กน้อย ต่างคนต่างกลับห้องตัวเองพักผ่อน ตอนที่ซูหยวนอันกลับมา ติงหวันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ สวมเพียงเสื้อตัวเดียว ผมที่ยังเปียกชื้น พาดอยู่บนไหล่ภาพนี้ทำเอาซูหยวนอัน ถึงกับเบนสายตาออกช่วงหลายวันนี้เดินทางกัน ซ้ำมีเจ้าอวินเอ๋ออยู่อีกเขาจึงไม่กล้าทำอะไรนักอดทนอย่างยากลำบากพอกลับมาก็เห็นภาพนี้เข้า ทำเอาซูหยวนอัน อยากจะเป็นบ้าจริงๆในฐานะที่เป็นสามีภรรยากันติงหวันย่อมเข้าใจซูหยวนอัน แต่ใช่ว่านางไม่ยอมให้ เพียงแต่เมื่อสักครู่ นางเพิ่งเห็นว่า ประจำเดือนตัวเองมา ดังนั้นหยวนอันขอโทษด้วย กล่าวถึงฝั่งผู้ดูแลหลิว ตอนที่คนของซูหยวน อันมาส่งจดหมายให้เขาอยู่นั้น พวกเขาก็กำลังกินข้าวกันอยู่เช่นกัน นายท่าน ข้างนอกมีคนมาส่งสารซูหยวนอันเป็นคนส่งเขามา บอกว่าพวกเขา มาถึงเมืองหลวงแล้ว แต่เพราะดึกเกินไป ดังนั้นพรุ่งนี้จึงค่อยมาเยี่ยมท่าน หยวนอันหรือพวกเขามาเมืองหลวงแล้วหรือคุณนายหลิววางตะเกียบลงด้วยความประหลาดใจ แล้วถามขึ้นก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ยินข่าว ว่าพวกเขาจะมา เมืองหลวงเลยนี่ ผู้ดูแลหลิวก็สงสัย แต่พอคิดไปคิดมา ก็คิดออกน่าจะเป็นเพราะร้านจินซิ่วเข้ารอบแล้วพวกเขาจึงตามมายังไม่ทันได้บอกกระมัง เฮ้อข้ารู้ ที่ข้าจะบอกคือไฉนพวกเขาถึงไม่มาเลย ยังต้องรอพรุ่งนี้อีก คุณนายหลิว ค้อนใส่ผู้ดูแลหลิวผู้ดูแลหลิวนิ่งเงียบ ตอนที่หลิวหลงได้ยินว่าซูหยวนอันมานั้น กลับคิดอยู่ว่าติงหวันก็จะมากับพวกเขาหรือไม่ด้วยเพราะพวกเขามิได้เจอติงหวันมานาน คุณนายหลิว จึงตื่นเต้นมากตื่นมาแต่เช้าเตรียมทำอาหารรอพวกติงหวันมาเยี่ยม ทั้งสามคน ยืนอยู่หน้าจวนอัครมหาเสนาบดีรู้สึกได้ลึกๆถึงความกดดัน ความตึงเครียด ความเป็นทางการของคำคำนั้นดูเหมือนจะแตกต่าง จากภาพลักษณ์ของผู้ดูแลหลิว ที่มีต่อพวกเขาเลย ที่นี่ก็คือจวนอัครมหาเสนาบดีอย่างนั้นหรืออัครมหาบดีผู้อยู่ใต้เพียงคนเดียว อยู่เหนือคนทั้งปวง สถานที่ที่ตึงเครียดรองลงมาจากวังหลวง สถานที่ที่ทำเอาคนไม่น้อย ทั้งเคารพและใฝ่ฝันถึงบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้า พบกันอีกคราพวกติงหวันเพิ่งมาถึง หน้าจวนอัครมหาเสนาบดีคุณนายหลิวก็ได้ข่าวแล้ว เพียงแต่นางมัวยุ่งอยู่กับการทำอาหาร จึงไม่ทันได้ออกมาต้อนรับและให้หลี่มามา ที่อยู่ข้างกายไปรับ ส่วนตนเองก็เร่งมือเร็วขึ้นอีกพวกติงหวันรอที่หน้าจวนอยู่ครู่หนึ่งยามเฝ้าประตูที่เข้าไปรายงานก็พาหลี่มามาเดินออกมา พวกเจ้าสองคน คือเสี่ยววันกับหยวนอันกระมังข้าหลี่มามา ที่รับใช้อยู่ข้างกายฮูหยินพอเห็นพวกเขา หลี่มามาก็รู้ว่าเป็นใคร เพียงแต่นางไม่รู้จักเจ้าอวินเอ๋อ แม่นางท่านนี้คือหลี่มามา นี่คือเจ้าอวินเอ๋อคุณนายไม่สิหลิวฮูหยิน ก็รู้จักเช่นกันติงหวันยิ้มตอบเกือบจะหลุดพูดว่าคุณนายหลิวแล้วคำเรียกนี้เรียกไม่ได้แล้วจริงๆโชคดีที่หลี่มามาไม่ได้ยินหรืออาจจะได้ยินแล้วไม่พูดออกมา ก็ไม่เห็นนางว่าอะไร และต้อนรับทั้งสามคนเข้าบ้านอย่างอบอุ่นหลังจากเดินผ่านระเบียงทางเดิน แล้วอ้อมสวนดอกไม้เล็กๆพวกเขาก็มาที่โถงรับแขก ที่ครอบครัวหลิวกินข้าวกัน อีกสักครู่ฮูหยินก็จะมาแล้วขอให้ท่านทั้งสามรอสักครู่ ไม่เป็นไรเป็นพวกเราที่มารบกวนแล้ว ในเรื่องการสนทนาเชิงมารยาทนั้นซูหยวนอันทำได้ลื่นไหลกว่าติงหวันมากทีเดียว เมื่อหลี่มามาได้ยินก็ยิ่งประทับใจในซูหยวนอัน ยิ่งขึ้นไปอีกเช่นนั้นพวกเจ้านั่งก่อนข้าจะไปดูให้ หลี่มามา พูดไปก็สั่งให้สาวใช้ ในโถงรับแขกรินชาถึงหันหลังจากไป ทั้งสามคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ อีกครั้งดื่มชาไปพลางรอคุณนายหลิวไปพลาง สุดท้ายหลังจากที่พวกเขาดื่มชาแก้วที่สามหมด และสาวใช้เพิ่งเติมแก้วที่สี่นั้นคุณนายหลิวถึงได้ปรากฏตัว ที่ตามนางมาด้วย คือสาวใช้กลุ่มใหญ่ และกลิ่นหอมของอาหารพอเห็นพวกติงหวันแม้คุณนายหลิวจะตื่นเต้นกระนั้นก็ไม่ลืมพิธีการ ต่อหน้าสาวใช้มากมายหน้านางก็ยังต้องรักษาไว้อยู่พวกติงหวันก็ไม่ได้ทำตัวตามสบาย เหมือนอย่างที่เมืองชิงเหอ ลุกขึ้นแสดงความเคารพ ให้คุณนายหลิวถึงค่อยนั่งลงตามเดิม เหล่าสาวใช้ ยกสิ่งที่ถืออยู่ในมือวางไว้บนโต๊ะตามลำดับกลิ่นหอมลอยเข้ามาปะทะจมูก คนทั้งสาม ที่ตอนแรกกินอาหารเช้ามาแล้วก็เริ่มรู้สึกท้องร้องอีกแล้วหลังวางอาหารเสร็จ คุณนายหลิว ให้เหล่าสาวใช้กลับไป เหลือไว้เพียงหลี่มามา อยู่ร่วมกินข้าวกับพวกนาง คุณหนูเจ้านี่เป็นอาหารที่ข้าเข้าครัวทำเองเจ้าลองชิมดูถูกปากหรือไม่ เจ้าอวินเอ๋อตามพวกติงหวันมา คุณนายหลิวก็ไม่ได้รู้สึกแปลก ในเมื่อก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วว่าทั้งสองตระกูลร่วมมือกัน ที่มาครั้งนี้ก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่นางไม่รู้ว่า ร้านไฉอวิน ก็เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย แน่นอนฝีมือของหลิวฮูหยินเยี่ยมมากหากอวินเอ๋อ มีฝีมือเช่นนี้ก็คงจะดี คำพูดของเจ้าอวินเอ๋อนี้ พูดด้วยความจริงใจแม้นางจะไม่ถือว่าคาบช้อนทองมาเกิด แต่เรื่องพวกนี้ นางก็ไม่เคยทำจริงๆดังนั้นนางจึงอยากลองว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ เพราะอย่างไร สิ่งที่ตัวเองไม่เคยมีมักจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดฮ่าฮ่า ที่จริงแล้วฝีมือข้าสู้เสี่ยวหวันไม่ได้เลย หากมีเวลาว่างเจ้าให้ เสี่ยวหวันสอนเจ้าก็ได้ฮูหยินหลิวพูดเจ้าอวินเอ๋อเป็นคนฉลาด ทั้งยังเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบ จำได้ว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าโหย่ใช้ป่วยหนัก ตอนนั้นเจ้าอวินเอ๋อเพองอจะสิบขวบไม่ใช่แค่จัดการร้านชัยอวิน ได้อย่างเรียบร้อยเท่านั้น ยังต้องแบกรับความกดดัน จากภายนอกสุดท้าย ทุกคนต่างมองนาง อย่างชื่นชมและก็เป็นตอนนั้น ที่เจ้าโหย่ใช้เริ่ม ให้นางจับงานต่างๆในร้าน ชัยอวิน เพียงแต่สตรีแม้เก่งมากเพียงใด สุดท้ายก็หนีไม่พ้นที่จะต้องแต่งงานและพอแต่งงานไป แล้วก็ต้องทำเรื่องที่นาง พึงกระทำ ดังนั้นเรื่องพวกนี้เรียนไว้ก่อนก็ดี ความคิดในใจ ของคุณนายหลิวไม่มีใครรู้ แต่หากเจ้าอวินเอ๋อรู้เข้าคงหัวเราะจนสามลัก ตอนนี้คุณนายหลิว ไม่มีอะไรทำ ทั้งวันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยอยู่แบบนี้ จากนั้นผู้ดูแลหลิวและหลิวหลงก็กลับมา ทุกคนสนทนากันอีกยาวจนมืดค่ำติงหวันขอบคุณและปฏิเสธผู้ดูแลหลิว ที่ออกปากรั้งตัวไว้ กลับมายังเรือนเล็ก ของลุงเหลียงอาหวันซูหยวนอันปิดประตูลง แล้วกอดติงหวันจากด้านหลัง เมื่อสักครู่ตอนจากมา หลิวหลงยืนจ้องพวกเขาอยู่ตลอดอีกแล้ว แม้แต่ผียังรู้เลยว่าเขามองใครอยู่ ดังนั้นซูหยวนอันจึงไม่พอใจ ไม่พอใจมากด้วย หลังจากได้เจอกันหลายครั้งติงหวันก็เริ่มสังเกตเห็นว่าหลิวหลงปฏิบัติต่อนาง ต่างออกไปย่อมรู้ว่าการกระทำของซูหยวนอัน ในเวลานี้คือกำลังหึงอยู่หยวนอัน ข้าเป็นภรรยาเจ้านะ คำพูดนี้แม้จะสั้นหากแต่ได้มอบความมั่นใจ ให้กับซูหยวนอัน มือที่เขากอดติงหวันไว้ เก็บกลับไปศีรษะซบไหล่ของติงหวันเขาสูดหายใจลึกแล้วพูดว่าอาบน้ำนอนกันเถอะ ติงหวันยิ้มนางและซูหยวนอัน ยังมีทางเดินอีกยาวไกล ที่ต้องเดิน ส่วนคนอื่นๆ เป็นเพียงผู้ที่ผ่านมา และจากไปในชีวิตเท่านั้น